สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube Vbaseone ไม่ได้หายหน้าหายตาไปนานเพิ่งไปรีวิวหุ่นยนต์เซนไตไรเดอร์ก็มาผมจะรอสั่งออเดอร์วันนี้ผมไม่กล้าจะรีวิวของพวกนี้มีคนไปก๊อปปี้มาเฮ้ยถ้าเป็นพวกหูฟังใช่ไหมช่วงนี้มันก็ทันสมัยแล้วกับสินค้าตัวนี้เลยที่ชื่อว่าอันนี้ผมไม่บอกนะมันชื่อว่า New อะไร New S อะไรผมไม่อ่านนะอ่านแค่ชื่อ เอ็ม สิบ มันก็คือ T W M S T W S เป็นงานก๊อปจีนนะผู้ชมก๊อปยังไงครับรายละเอียดเพราะว่ามันเป็นเวอร์ชั่น วี ห้าจุดสาม แล้วก็มันเป็นชื่อ บี ที Wireless ครับผู้ชมมันคือนี้รายละเอียดของเขาดีกว่า ที่แท้จริงแล้วของแท้ก็ต้องเป็นลิขสิทธิ์แท้สำหรับหูฟังไร้สายครับอย่างเช่นอาซากินะครับก็ของแท้เลยอันแรกครับถ้ามีแต่นี่มันขึ้นเป็นไฟนะครับผู้ชมของผมอันนี้เป็นงานก๊อปนะแล้วก็ แต่ก็เอาภาพของแท้นี่ไปแปะมั่วซั่วชิบหายไววอดเลยนะมีเวอร์ชันนี้เขาอ่านมั่วซั่วกันมากครับมีทั้ง Wireless เวอร์ชัน วี ห้าจุดสาม ครับ Wireless Profile อันนี้ผมมีทั้ง เอ ทู ดี พี เอส พี เอ แล้วก็ เอช เอส พี เอ วี อาร์ ซี พี อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันอะไรไม่รู้ สิบ เอ็ม แล้วก็สามารถอยู่ได้ประมาณแค่สองชั่วโมงเออแล้วก็ ความแรงของมันหรือเปล่า Music Play About อันนี้อ่านไม่ออกแล้วก็อันนี้บอกไว้ก่อนว่ามันเป็นนำเข้าจากประเทศจีนกล่องสภาพยับยุ่ยี่โอ้โหสภาพนี้ไม่น่าดูเลยนะครับผมเนี่ยแล้วก็จะมีไอตัวให้ Wi-Fi ด้วย มีการรับสายอันนี้ผมไม่สนนะครับ แกะกันก่อนนะครับอันนี้ Made in China และอันนี้จะเป็นแค่งานก๊อปจีนเท่านั้นนะครับผม อันนี้มันมีให้มาแค่นี้ไม่มีแบตนะครับผม อันนี้จะเป็นคู่มือภาษาจีนไม่รู้ว่าเอามาทำไมทำไมหาเหวอะไรครับเนี่ยคู่มือภาษาจีนจีนทั้งนั้นเลยที่มันคนเอามาครับนี่ไม่มีภาษาไทยนะแสดงว่ามันนำเข้าจากประเทศจีนมาอย่างแง่เลยครับ ที่แต่ว่าด่านศุลกากรเขายังไม่ผ่านนะครับนี่แล้วก็จะมีไอ้พวกหูฟังเพิ่มขนาดว่าจะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่แล้วแต่คุณชอบเลยครับอันนี้ผมผ่านไว้ก่อนครับคลิปนี้จะยาวหน่อยนะก็อันนี้ไว้ก่อนครับเป็นสายสำหรับการชาร์จทุกที่แต่เราไม่มีตัวหัวชาร์จนะต้องไปหาเอาเองนะครับอันนี้ก็ น่าสนใจแต่ว่ามันทนทานอยู่แต่ว่าอันนี้ก็พอเดาได้นะครับก็คือ สายสายชาร์จก็คือลักษณะไอ้ตัวนี้กันดีกว่าครับก็คือ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะฝาครอบก่อนนะครับแต่ว่า สวยงามเริ่มสภาพก่อนดีไซน์ครับไม่ต้องบอกเลย อันนี้คือดีไซน์ครับนี่ครับอันนี้ นี่เป็นฝาเปิดนะครับมีเปิด open นะครับสามารถใส่ชาร์จได้วิธีการใส่ก็คือว่ามีสอดเสียบนี้ลงไปนะครับเวลาถอดออกก็ถอดแบบนี้แต่อันนี้แค่ปิด แต่ข้อเสียคือว่าไม่มีตัวปลดปลดปุ่มเลยครับกดปุ่มไม่มีอะไรเลยครับก็ เรียกว่าอันนี้มันเป็นงานก๊อปนะครับนี่ของก๊อปผลิตมาครับมีการเข้าไทยด้วยแต่ว่ายังไม่ได้ผ่านการนะครับตรวจสอบเลยครับว่ามันเป็นของแท้หรือเปล่ามีการมีการเอาของปลอมมาขายนะครับอ่าแล้วก็เปิดดู ชวบนี่ไฟมันไม่ขึ้นเนี่ยแต่เห็นไฟจริงแล้วนี่ดูไฟฮะ ให้กดปุ่มดูเนี่ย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 มันเป็นแค่ยางคุณผู้ชม วิธีการถอดออกนี้ก็จะมาง่ายๆครับก็งี้อ่า นี่เห็นไหมเห็นมันขึ้นอยู่ฮะ เคาะเคาะอยู่นี่อันนี้บอกไว้ก่อนนะว่าอันนี้แต่ว่าไอ้หูฟังไฟมันขึ้นนะเห็นไหม ขึ้นสองอันเลยเนี่ยขึ้นสองอันเลยแสดงว่า มีกดโอ้ยมีเสียงด้วยมีเสียงด้วยเอ้ย มีไฟด้วยเออ อันนี้มันจะมีลูกเล่นบางอย่างนะนี่ แล้วก็มองออกมาเนี่ยมีหลายเสียงนะ อันนี้แค่ผมไม่ได้เสียบนะขออภัยด้วยนะ
Type. For real.
อันต่อมาเนี่ยคือว่าเป็นตัวที่เปิดฝาได้ เราวิธีการเสียบหูฟังถ้าเราไม่ใช้แล้ว แต่ว่ามันไม่มีให้กดนะเนี่ยเนี่ยมันมีแค่หลอกๆเท่านั้นนะฮะอันนี้มันระบบไม่ติดนะต้องไปชาร์จแบตดูนะฮะว่าชาร์จแบตจริงไหมให้ทุกคนใส่ ตัวนี้ถ้ามันไฟไม่ติดแสดงว่าเออโอเค อันนี้ให้มันติดกันก่อนนะอันนี้อ้าวโอเค ติดทั้งสองข้างเลยนี่สองข้างเห็นไหมไฟมันติดอยู่นะครับ แต่นี่มันไม่ขึ้นนะฮะมันเป็นของก๊อปนะฮะของก๊อปเกรด A นะครับ สรุปไว้ก่อนว่าอันนี้มันไม่ใช่ของแท้นะครับเป็นของก๊อปที่ก๊อปเลียนแบบมาจากของแท้นี่แหละนะครับ อันนี้เจ็บมันดูนะตรงไหนดีอ่านี่ตรงที่เขาเปิดมาครับ นี่มืดหน่อยนะนี่มืดหน่อย แต่ว่าสามารถชาร์จแบตได้แต่มันจะไม่ขึ้นไฟเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาสายชาร์จก่อนอันนี้เพิ่งมาเอาไอ้สายชาร์จนะครับแต่ว่า โอ้ยหนักหนักเอ้ย อ่ะเสียบตรงที่เราแล้วกันนี่ อ่ะแต่ว่าดูแล้วมัน ไม่น่าเออไฟมันไม่ขึ้นอ่ะเนี่ย เอ้ยลืมเสียบเสียบเสียบ เออเสียบไปก็คือว่าเอ๊ะทำไมเสียบมันไม่เข้าหรือว่า เออร้านนี้เขาไม่ได้ห่อบับเบิ้ลหายอะไรเลยนะครับก็ เรียกว่าขอจบเพียงเท่านี้กันหน่อยกันนะครับผมก็ เป็นกันบ้างสำหรับไอ้รีวิวไอ้ เรียกว่าหูฟังไร้สายนะครับผู้ชมเป็นหูฟังงานก๊อปเกรด A นะไม่ใช่ของแท้นะ นี่ผมทำให้ดูแล้วทำไมไฟข้างบนไม่ติดนะครับทางร้านเขาไม่ได้มีการห่อบับเบิ้ลอะไรเลยนะครับเพราะว่า ตัวไฟมันเสียนะครับผู้ชมเนี่ยนี่นี่แสดงว่าก๊อปเลียนแบบมาระบบไม่ติดนะไม่มีกดปุ่มอะไรเลยเนี่ยเนี่ยมันเป็นแค่อย่างฮะถ้าจริงๆไม่มีตัวกดปุ่มให้ฮะเพราะว่า จริงแล้วก็ผมน่าจะไม่เข้าผมน่าจะผมเอ่อคิดว่าน่าจะไม่เอาลิงก์สินค้ามาแปะให้นะครับผมไม่กล้าซื้อนะครับเพราะว่าเขามีของก๊อปสู้ร้านอาซากิไม่ได้ครับถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องผมด้วยครับให้กำลังใจต่อไปเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนแต่ว่าคลิปนี้ผมจะไม่กล้าลงปีรี่ปีรี่นะครับสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับเฮ้ยเฮ้ยเปิดไฟติดไปสิเฮ้ย ถอดหน่อย เออถอดแม่งเลย ไม่กล้ารีวิวเนี่ยเอ้ยร้านนี้ เซ็ง